พี่เต้มาดูปลาช่อนเหรอ พี่เต้มาดูปลาช่อนเหรอพี่เต้นะ มาดูปลาช่อนตัวใหญ่ๆแล้วก็จะมาดูปลาช่อนตัวใหญ่ๆแล้วลูก พี่เต้เห็นไหม
ได้ มันได้ไปแล้ว
เหรอเดี๋ยวยายขึ้นมาให้ดูดูไหม
ดู
ไหนตักใหญ่ๆนี่เหรอตักใหญ่ๆเหรอลูก นี่ตักได้ไหม ตักได้ไหมลูก
ได้
<laughs> ไม่ได้ แต่ชินปลาใหญ่ไปแล้วพี่เต้ปลาดุกใหญ่มาแล้วเนี่ย ต้องบอก อ่ะมาดูกันทีนี้นะตัวใหญ่มาก อ๋อนะเปียก็อยากเข้ากล้องด้วย อ๋อพี่เต้ไหน ไหนปลาช่อนนะลูกตัวไหนปลาช่อนบอกจ้าหน่อย เต้
มันอยู่ตรงนั้น
นี่ไงปลาช่อนอยู่นี่ไงนี่
ปลาช่อนมันอยู่ตรงนั้น
นี่ปลาช่อนอยู่นี่
นี่ไง
ไหนไหน
มันอยู่ตรงนั้น
ไหน ใช่เหรอ
เอ้ย นายมันขยับจริงๆนายมัน
เรื่องขยะจริงๆเหรอลูก อ๋อหนูเอามันได้ไหมล่ะก็ลองเอามันดู
ปลาช่อน มา
เอามันดู เอาให้หนูเอาไง
ให้ยายจำ
ให้หนูเอาไง
ให้ยายจำนี่ไง หางของปลาช่อน นาย
หืม
มันอยู่ตรงนั้น
นี่เหรอตัวนี้เหรอ วันนี้ปลาช่อนตัวใหญ่มาก เหมือนจระเข้เลย ใช่ไหมลูก
มันเหมือนจระเข้ มันเหมือนจระเข้เลย
ไหนอะ
นี่ไง หาง
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ปลา
ของปลาช่อน
อันนี้ปลาดุก
ปลาดุกสวย
ปลาดุกตัวเล็ก
ปลาดุกตัวเล็ก
มาจะเอาให้ตัวใหญ่อะ ไหนอะตัวใหญ่อยู่ไหนอะ ใหญ่มาก
นี่ไง
นี่ไงนี่ไงใหญ่มากตัวนี้ใหญ่มาก ทางนี้แล้วจะเอาได้ไหม
นี่
ไงมันมาทางนี้แล้วลูก นี่ไงนี่ไง ไม่เห็นอีกแล้ว พี่เนเปียถอย
นี่ไง
นี่ไง พี่เนเปียถอยหน่อยได้ไหม
มันกระเด็น
ตัวใหญ่มากเลย
นี่ ที่จับ
ก็จะอยากเขาจะตักเอง <laughs> ตักได้แต่ดอกไม้เขาบอก เฮ้ย
เปีย
<laughs> น้ำเปียกกุยกุยเลยเหรอ ไหนปลาช่อนบอกยายหน่อย ตัวไหนปลาช่อนนะชี้หน่อย ไหนปลาช่อนตัวใหญ่อ่ะนี่ไงอยู่นี่ไง นี่ไงอันนี้ปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่มากเลย อันนี้ก็ปลาช่อนเหมือนกัน อันนี้ก็ปลาช่อน พี่เตกลัวไหม เตกลัวไหมลูก กลัวไหมเปีย เปียกลัวปลาไหมเปีย เปียกลัวปลาไหมเนี่ย ฮะ
แตนแตน
เต้นเต้นเขาเต้นเต้นแล้วเอามาทำไมอ่ะเอากิ่งไม้มาทำไม โอ้ยตัวใหญ่ออกมาแล้ว ตัวใหญ่ออกมาแล้วหยุด น้องเปียจะงับแล้ว
ไว้อ่ะ
เอาบ๊ายบายหน่อยพี่เตนน่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย